ทฤษฎีพหุภพหรือทฤษฎีเครือข่ายหลายจักรวาล เป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยแนวคิดเกี่ยวกับการมีอยู่ของจักรวาลที่แตกแขนงแยกย่อยออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมเชื่อว่าจักรวาลของเราไม่ใช่เพียงจักรวาลเดียวที่มีอยู่ แต่ยังมีอีกหลายจักรวาลซึ่งแตกแขนงออกไปเรื่อยๆแบบไม่มีชีวิตเกิดขึ้นภายใน ก็อาจทำให้เกิดจักรวาลแตกแขนงออกไปได้อีกไม่รู้จบซึ่งแนวคิดนี้ค่อนข้างเกี่ยวพันกับทฤษฎีโลกคู่ขนาน เมื่อศึกษาตามหลักความน่าจะเป็นของการกำเนิดจักรวาล รวมถึงทฤษฎีที่เกี่ยวกับมิติทางคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ควอนตัมได้เริ่มตั้งคำถามถึงการกำเนิดของจักรวาล ว่าทำไมจักรวาลของเราถึงก่อตัวขึ้น นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมเชื่อว่าโอกาสในการเกิดเหตุการณ์ต่างๆนั้นมีมากมายเกินกว่าที่เราเห็นและทุกจักรวาลที่แตกต่างกันย่อมทำให้เกิดปรากฏการณ์และสิ่งต่างๆแตกต่างกันออกไป พวกเขาเชื่อว่าทฤษฎีพหุภพหรือทฤษฎีเครือข่ายหลายจักรวาลนั้นเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราด้วยเช่นกัน โดยทุกๆการตัดสินใจของเราทำให้เกิดจักรวาลอีกจักรวาลขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังจะเดินกลับบ้านและต้องทำการตัดสินใจว่าจะกลับโดยการโบกแท็กซี่หรือนั่งรถไฟฟ้าไป ณ ตอนที่คุณตัดสินใจจักรวาลใหม่สองจักรวาล นั่นก็คือจักรวาลที่คุณเลือกนั่งแท็กซี่ และจักรวาลที่คุณเลือกนั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ถ้าหากทฤษฎีนี้สามารถพิสูจน์ได้ในอนาคต แนวคิดของคนทั้งโลกจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประชากรทั่วโลกต่างคิดแบบเดียวกัน ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจก็ได้ เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรตัวตนของเราณตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในการตัดสินใจจากตัวตนของเราในจักรวาลอื่นที่แตกแขนงแยกย่อยต่อกันมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ลองคิดดูสิคะว่าโลกของเราจะปั่นป่วนและวุ่นวายขนาดไหนกัน นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มได้โยงทฤษฎีเดจาวูเข้ากับทฤษฎีพหุภพและจักรวาลคู่ขนาน โดยกล่าวว่าอาการทางสมองที่ส่งผลให้เรารู้สึกเหมือนเราเคยทำอะไรบางอย่างมาก่อนทั้งที่เราเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก เป็นผลมาจากการกระทำของตัวเราในอีกจักรวาลคู่ขนาน สาเหตุมาจากการที่ตัวเราในทุกๆจักรวาลคู่ขนานมีคลื่นสมองแบบเดียวกัน ก็เพราะเป็นคนคนเดียวกันนั่นเอง ในบางจังหวะที่เหมาะสมคลื่นสมองและกระแสประสาทบางส่วนของเราจะมีการประสานกัน และทำให้เรารับรู้กระแสความคิดของตัวเองในจักรวาลคู่ขนานอื่นได้ทว่าทฤษฎีดังกล่าวยังมีช่องโหว่และขาดหลักฐานพอสมควร จึงทำให้โดนทฤษฎีอื่นๆที่มีแนวคิดตรงกันข้ามชิงพิสูจน์ตัดหน้าและลบล้างทฤษฎีดังกล่าวไปได้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มพิสูจน์ด้วยซ้ำ ไม่กี่เดือนก่อนที่สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวอังกฤษจะเสียชีวิตลง เขาได้เผยแพร่รายงานผลการศึกษาวิจัยชิ้นหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้มีข้อสรุปโดยสื่อจำนวนหนึ่ง ว่ารายงานชิ้นดังกล่าวเป็นผลงานซึ่งสตีเฟน ฮอว์กิงและโทมัส เฮอร์ทอก นักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งลูเวน ในประเทศเบลเยียม พิสูจน์ว่ามนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ในพหุจักรวาลหรือ Multiverse สื่อบางสำนักไปไกลถึงขนาดว่านั่นคือข้อพิสูจน์ว่าโลกคู่ขนานมีอยู่จริง แต่อย่างไรก็ตามนักฟิสิกส์และนักจักรวาลวิทยาอีกหลายคน ก็ระบุว่างานค้นคว้าวิจัยชิ้นสุดท้ายของฮอว์กิงนั้นยังไม่สมบูรณ์พอที่จะทำให้สามารถสรุปได้ โดยสิ่งที่ฮอว์กิงคิดในรายงานดังกล่าวนั้น ไม่เพียงแต่ไม่สามารถพิสูจน์โดยสังเกตการได้เท่านั้น กรอบเหตุผลหลักเชิงคณิตศาสตร์ที่ใช้ยังนำมาจากงานการศึกษาวิจัยที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และยังไม่สมบูรณ์อีกด้วย ซาบีน ฮอสเซนเฟลเดอร์ นักฟิสิกส์ประจำสถาบันเพื่อการศึกษาก้าวหน้าแห่งแฟรงก์เฟิร์ตในประเทศเยอรมนี ระบุว่างานชิ้นสุดท้ายของฮอว์กิงเป็นเพียงแค่หนึ่งในแนวความคิดอีกนับพันแนวทางแนวคิดเรื่องโลกคู่ขนานดังกล่าวด้วย งานวิจัยชิ้นนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเจ็ด เป็นการขยายความคิดเพิ่มเติมจากหนึ่งในหลายทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ยืนยันของฮอว์กิง นั่นคือทฤษฎีไร้ขอบเขตที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์บิ๊กแบงซึ่งเป็นทฤษฎีที่รู้จักกันดีที่สุดของฮอว์กิง ภายใต้การทำงานร่วมกันกับเจมส์ ฮาร์เทิล นักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนีย ซานตาบาบารา งานชิ้นนี้เป็นการคิดต่อจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่ระบุเอาไว้ว่าก่อนการเกิดบิ๊กแบงจำเป็นต้องมีเอกภาวะหรือ Singularity เกิดขึ้น ภาวะดังกล่าวคือภาวะที่สสารหดตัวลงจนเป็นจุดจุดหนึ่ง ซึ่งมีความหนาแน่นเป็นอนันต์ มีความร้อนจัด และเป็นภาวะที่กฎทางฟิสิกส์ทั้งหลายใช้การไม่ได้อีกต่อไป ในคำอธิบายเพิ่มเติมของฮอว์กิงและฮาร์เทิล เอกภาวะดังกล่าวนี้ ทั้งกาลและอวกาศถูกบีบอัดรวมกันจนเป็นหนึ่งเดียวเมื่อมองเอกภาวะดังกล่าวในเชิงกาลเวลาจึงดูเหมือนไร้ขอบเขต เหมือนโลกที่เราสามารถเดินไปแต่ไม่ถึงริมขอบสักทีนั่นเอง เมื่อบรรดานักวิทยาศาสตร์พากันวิเคราะห์แนวความคิดดังกล่าว ก็ตระหนักว่าทฤษฎีไร้ขอบเขตของฮอว์กิงคาดการณ์ว่าเมื่อจักรวาลในระยะแรกเกิดนี้ขยายตัวออกไปในทุกทิศทุกทางอย่างเร็วในระดับ superfast นั้น มันจะทำให้เกิดจักรวาลอื่นๆผุดขึ้นตามมาด้วยจนในที่สุดก็จะอยู่ในสภาพพหุจักรวาล หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฮอว์กิงเสนอเอาไว้ว่า จักรวาลของเรานี้นั้นเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลคู่ขนานที่มีจำนวนมหาศาลจนเป็นอนันต์ เป็นพหุจักรวาลที่มีคุณลักษณะคล้ายกับแฟรกทัลเรขาคณิตที่เกิดขึ้นซ้ำในทุกหน่วยวัดและทุกมิติ ดังนั้นพหุจักรวาลของฮอว์กิงจึงนำไปสู่พาราด็อกซ์ที่สำคัญ นั่นก็คือถ้าหากมีจำนวนจักรวาลเป็นอนันต์แล้วล่ะก็ จะไม่มีใครสามารถคาดการณ์แบบที่ทดสอบได้ว่าจักรวาลไหนกันแน่ที่เป็นจักรวาลของเรา ที่มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ เฮอร์ทอกผู้ร่วมทำวิจัยชิ้นสุดท้ายบอกว่า ฮอว์กิงเองก็ไม่พอใจกับสภาพขัดแย้งในตัวเองดังกล่าว และพยายามหาจุดยุติเรื่องนี้ โดยพยายามพัฒนากรรมวิธีที่จะเปลี่ยนแนวความคิดเรื่องพหุจักรวาล ให้อยู่ในกรอบที่สามารถทดสอบความเป็นจริงได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อลดจำนวนโลกคู่ขนานจากจำนวนที่เป็นอนันต์ลง จำเป็นต้องหาทางเชื่อมโยงหลักการฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งเป็นตัวกำหนดเอกภาวะของจักรวาลในระยะทารก เข้ากับกฎทางฟิสิกส์ดั้งเดิมของจักรวาลที่เราใช้ชีวิตอยู่ ในงานวิจัยใหม่ ฮอว์กิงกับเฮอร์ทอกใช้วิธีรู้จักกันในชื่อโฮโลกราฟี เพื่อรวมความคิดทั้งสองชุดเข้าด้วยกัน จึงสามารถลดจำนวนจักรวาลในพหุจักรวาลลงเหลือจำนวนที่นับได้ เมื่อมีจักรวาลในจำนวนที่นับได้แล้ว ก็จะสามารถคาดการณ์เกี่ยวกับคุณลักษณะของจักรวาลเหล่านี้ได้ นั่นหมายความว่าตามแนวทางดังกล่าวนั้นการมีจักรวาลอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งลักษณะเหมือนกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ในเวลานี้ ก็มีความเป็นไปได้ขึ้นมา ตามทฤษฎีไร้ขอบเขตของฮอว์กิงกำหนดว่า หลังจากบิ๊กแบง จักรวาลจะเข้าสู่ระยะของการขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว ซึ่งเรียกว่า Cosmic Inflation ทำหน้าที่ขยายคลื่นแรงโน้มถ่วงปฐมภูมิ ที่ทะลักออกมาจากบิ๊กแบงไปทุกทิศทุกทาง คลื่นเก่าแก่เมื่อครั้งกำเนิดจักรวาลนี้ถูกบันทึกได้ในสภาพของคลื่นแผ่รังสีไมโครเวฟที่กระจายออกไปทั่วจักรวาล รู้จักกันในชื่อ Cosmic Microwave Background Radiation เฮอร์ทอกบอกว่า ถ้าดาวเทียมที่เราผลิตขึ้นมาในอนาคตสามารถตรวจจับคลื่น ซี เอ็ม บี หรือคลื่น Microwave Background Radiation ได้ และแสดงให้เห็นว่าข้อมูลใน ซี เอ็ม บี เทียบเคียงแล้วเข้ากันได้กับภาวะ Cosmic Inflation ที่ฮอว์กิงทำนายเอาไว้ ก็จะเป็นหลักฐานยืนยันการคงอยู่ของพหุจักรวาลของฮอว์กิงนั่นเอง แต่นักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปดังกล่าว พวกเขาชี้ว่ามีทฤษฎีอีกเป็นพันที่พูดถึงภาวะ Inflation ดังกล่าวไว้ และส่วนใหญ่ของทฤษฎีเหล่านี้ก็มีเรื่องของคลื่นแรงโน้มถ่วงปฐมภูมิรวมอยู่ด้วย ดังนั้นข้อมูลใน ซี เอ็ม บี ไม่มีทางที่จะกลายเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีของฮอว์กิงหรือของคนอื่นๆอีกเป็นพันทฤษฎีนั้นถูกต้อง แฟรงค์ วิลเซก นักทฤษฎีฟิสิกส์เจ้าของรางวัลโนเบลจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ชี้ว่าในทางตรงกันข้าม ถ้าข้อมูลใน ซี เอ็ม บี ไม่สอดคล้องกับคำทำนายของฮอว์กิงและเฮอร์ทอก ก็จะทำให้ทฤษฎีนี้ผิดไปหมด เนื่องจากนั่นคือสมมติฐานและประมาณการสำคัญที่สุดในรายงานวิจัยชิ้นนี้ แคที่แม็กยังชี้ด้วยว่าในการเชื่อมโยงทฤษฎีควอนตัมเข้ากับทฤษฎีแรงโน้มถ่วง ฮอว์กิงกับเฮอร์ทอกรู้ดีว่ากรอบเชิงคณิตศาสตร์จำนวนมากที่นำมาใช้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์และยังไม่สมบูรณ์ถึงกับเรียกว่าเป็น toy model หรือยังยอมรับไว้ด้วยว่ายังจำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยอีกมากมายในเรื่องนี้ เมื่อราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีก่อน การระเบิดครั้งใหญ่หรือบิ๊กแบงอาจไม่ได้ให้กำเนิดเพียงแค่จักรวาลที่เรารู้จักและอาศัยอยู่เท่านั้น แต่ยังมีการเกิดขึ้นของปฏิจักรวาลหรืออีกเอกภพหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นคู่ตรงข้ามกับจักรวาลของเรา ซึ่งเทียบได้กับเงาสะท้อนในกระจกนั่นเอง ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเพริมิเตอร์เพื่อการศึกษาฟิสิกส์ทฤษฎีของแคนาดา ตีพิมพ์แนวคิดดังกล่าวลงในวารสาร Physical Review Letters โดยระบุว่าปฏิจักรวาลซึ่งถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับจักรวาลของเรานั้น มีการขยายตัวไปในทิศทางตรงข้าม ซึ่งเป็นการถอยหลังย้อนไปในห้วงเวลาก่อนการเกิดบิ๊กแบง แทนที่จะขยายตัวไปพร้อมกับเวลาที่เดินไปข้างหน้าแบบในจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ การขยายตัวแบบถอยหลังไปในห้วงเวลานับจากเหตุการณ์บิ๊กแบงเช่นนี้ อาจถือได้ว่าปฏิจักรวาลนั้นเป็นเอกภพที่ดำรงอยู่มาก่อนการเกิดบิ๊กแบงได้ด้วยเช่นกัน นอกจากเวลาจะเดินถอยหลังในปฏิจักรวาลแล้ว ปริภูมิก็ยังกลับด้านกันกับจักรวาลของเรา รวมทั้งสสารที่เป็นองค์ประกอบก็ยังเป็นปฏิสสารอีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดของปฏิจักรวาลนั้นเป็นไปตามกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ที่เรียกว่า ซี พี ที Symmetry หรือหลักการสมมาตรของประจุ อนุภาคและเวลา ที่จะต้องมีคู่ตรงข้ามอยู่เสมอ ดอกเตอร์นีล ทูร็อก หนึ่งในทีมนักฟิสิกส์ผู้เสนอแนวคิดเรื่องปฏิจักรวาลบอกว่า กรอบแนวคิดตามแบบจำลองการขยายตัวของจักรวาลที่ยึดถือกันอยู่ในทุกวันนี้มีข้อบกพร่อง กล่าวคือองค์ประกอบต่างๆของจักรวาลนั้นขาดความสมดุล จนนักฟิสิกส์จะต้องคอยจินตนาการถึงอนุภาคตัวใหม่ๆ หรือสนามต่างๆ เพื่อมารองรับให้คำอธิบายปรากฏการณ์ที่ค้นพบใหม่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้พวกเขาหลงทางได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงพยายามอธิบายการขยายตัวของจักรวาลด้วยหลักการสมมาตรที่เป็นพื้นฐานทางฟิสิกส์แทน โดยใช้อนุภาคและสนามต่างๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับกันดีอยู่แล้ว ทฤษฎีใหม่ดังกล่าวยังใช้อธิบายถึงการมีอยู่ของสสารมืดได้อีกด้วย โดยชี้ว่าจักรวาลในระบบสมมาตรนั้นจะเต็มไปด้วยอนุภาคนิวทริโนที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคอื่น ซึ่งอนุภาคที่มีมวลมากเป็นพิเศษชนิดนี้ก็คือสสารมืด ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นตัวการยึดโยงดวงดาวในดาราจักรต่างๆให้เกาะกันอยู่เป็นกลุ่มก้อน และมีบทบาททำให้จักรวาลขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ล่าสุดทีมนักวิจัยของนาซาในพื้นที่แอนตาร์กติกหรือขั้วโลกใต้ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีนามว่าดอกเตอร์ปีเตอร์กอแฮมกับทีมงาน ได้ทำการค้นคว้าวิจัยในปฏิบัติการ Antarctic Impulsive Transient Antenna ที่พวกเขาได้ทำภารกิจใช้บอลลูนติดเสาสัญญาณเพื่อทำการสแกนหาอนุภาคพลังงานสูง ที่เป็นลักษณะสำคัญของเทหวัตถุจากนอกโลก ซึ่งอาจปรากฏอยู่สักที่ในพื้นผิวน้ำแข็งขนาดใหญ่หลายล้านตารางกิโลเมตรของทวีปแอนตาร์กติกา พวกเขาได้เคยทำการทดสอบแบบนี้มาแล้วถึงสองครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้พบอะไร ซ้ำยังเจอกับสัญญาณรบกวนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย แต่หลังจากนั้นก็เกิดการค้นคว้าในครั้งที่สามของปฏิบัติการครั้งนี้ขึ้น ในครั้งนี้พวกเขาได้ตัดสินใจว่าควรทำการตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่เดิมซ้ำอีกครั้ง โดยเฉพาะสัญญาณรบกวนที่ถูกมองข้ามในครั้งก่อนๆ และถือว่านับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะพวกเขาได้พบว่าสัญญาณรบกวนนั้นเมื่อวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็พบว่าเป็นสัญญาณหนึ่งของอนุภาคพลังงานสูงที่ปกติ ซึ่งเกิดจากการตกหรือแผ่มาจากอวกาศสู่พื้นโลก แต่สิ่งที่ประหลาดออกไปสำหรับสัญญาณนี้ที่พบจนแทบเป็นไปไม่ได้เลย ก็คือลักษณะการเกิดของมันคล้ายกับการพุ่งจากพื้นโลกออกไปสู่ห้วงอวกาศ ซึ่งผิดจากอนุภาคพลังงานสูงทั่วไป การค้นพบอนุภาคนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก หลังจากที่กอแฮมและทีมงานแห่งมหาวิทยาลัยคอเนลได้เผยแพร่งานวิจัยดังกล่าว พวกเขาและกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ต่างได้เอาหลักฟิสิกส์และทฤษฎีต่างๆที่พิสูจน์แล้วในปัจจุบัน พยายามมาอธิบายปรากฏการณ์ดังกล่าว แต่ก็ไม่มีกฎหรือทฤษฎีใดเลยที่สมเหตุสมผล นอกจากว่าสมมติฐานหนึ่งจะถูกยอมรับซะก่อน เพราะทางเดียวที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้คือการยอมรับว่ามีจักรวาลคู่ขนานที่เกิดร่วมกับการระเบิดครั้งใหญ่หรือบิ๊กแบงมาพร้อมกับจักรวาลที่เรารู้จัก และจักรวาลคู่ขนานที่ว่านี้มีลักษณะตรงข้ามกับเราทุกประการ อย่างไรก็ตามในข้อสมมติฐานที่เกิดขึ้นกับความประหลาดที่ค้นพบ ก็กำลังเป็นข้อสนทนาถกเถียงความเป็นไปได้ในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ที่ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะมีคำอธิบายที่เข้าท่ามากกว่าเรื่องของโลกคู่ขนาน และก็คงต้องรอการทดสอบซ้ำว่าการทดสอบของดอกเตอร์กอแฮม อาจเป็นเพียงความผิดพลาดที่พบอนุภาคย้อนศรทิศทางก็เป็นได้ ตลอดจนต้องทบทวนโมเดลคำอธิบายของนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มต่อไป ทั้งนี้ก็ยังเป็นเรื่องแปลกที่น่าสนใจในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่คล้ายว่ามีการสลับทิศทางอย่างน่าพิศวง และน่าจะกระตุ้นความสนใจในการศึกษาเรื่องฟิสิกส์โลกคู่ขนานต่อไป มิติในทางฟิสิกส์ไม่ได้หมายถึงมิติลี้ลับ มิติมหัศจรรย์หรือว่าอีกโลกหนึ่ง แต่หมายถึง dimension ในภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่นจุดมีมิติเป็นศูนย์หรือไม่มีมิติ เส้นตรงก็มีหนึ่งมิติ ส่วนพื้นที่เป็นสองมิติ และปริมาตรก็เป็นสามมิติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยมีกว้างยาวสูง ในทางคณิตศาสตร์คุณสามารถมีมิติเท่าไหร่ก็ได้ แต่อวกาศหรือที่ว่างที่เราเห็นนั้นเป็นสามมิติ ในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นนอกจากขึ้นกับพื้นที่แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับเวลาด้วย ซึ่งในทางคณิตศาสตร์นับเป็นอีกมิติหนึ่ง ซึ่งได้กลายเป็นสี่มิติที่เรียกว่า Space Time หรือการอวกาศ มีหลายทฤษฎีที่แสดงถึงความเป็นไปได้ว่าจะมีมากกว่าสี่มิติ โดยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทีโอดอร์ คาลูซา สันนิษฐานว่ากาลอวกาศมีห้ามิติ ซึ่งมิติที่เกินมานั้นเราเรียกว่ามิติพิเศษ ซึ่งคาลูซาต้องตอบให้ได้ว่ามิติดังกล่าวนั้นหายไปไหน และเขาก็มีกลวิธีในการอธิบายว่ามิติดังกล่าวขดตัวอยู่ กลายเป็นมิติที่เล็กมากจนมองไม่เห็น แต่การนำเสนอของคาลูซาไม่ได้รับความสนใจนัก จนกระทั่งเริ่มมีการศึกษาแนวคิดดังกล่าวมากขึ้นในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบการขดดังกล่าวเหมือนการขดกระดาษเป็นทรงกระบอก หากรัศมีของการขดสั้นกว่าความยาวคลื่นของแสง จะไม่สามารถสะท้อนเป็นภาพออกมาให้มองเห็นได้ ซึ่งนักฟิสิกส์ก็พยายามจะพิสูจน์ว่ามิติดังกล่าวมีจริงหรือไม่ ซึ่งก็ได้มีการทดลองยิงอนุภาคด้วยเครื่องเร่งอนุภาค แอล เอช ซี ของห้องปฏิบัติการเซิร์น อันเป็นองค์กรการวิจัยด้านนิวเคลียร์ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาล เพื่อทำให้อนุภาคที่สามารถเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคนั้นมีความยาวคลื่นสั้นลง จนเล็กพอที่จะเห็นมิติที่ขดซ่อนอยู่ได้ ส่วนเรื่องโลกคู่ขนานนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากทฤษฎีสตริงที่ใช้อธิบายการกำเนิดจักรวาล แต่โลกคู่ขนานนั้นแบ่งได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือโลกขนานแบบควอนตัม ซึ่งพัฒนามาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าดอกเตอร์ฮิว เอเวอเรตต์ เพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคในทฤษฎีควอนตัมด้วยการสมมุติว่ามีโลกคู่ขนานอยู่ โลกคู่ขนานประเภทที่สอง คือโลกคู่ขนานแบบ String Theory Multi-Universe แนวคิดเรื่องเอกภพคู่ขนานในกลุ่มนี้เป็นแนวคิดที่ได้มาจากทฤษฎีเส้นเชือก ซึ่งเป็นทฤษฎีที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงในระดับพลังงานสูงๆ ซึ่งเพียงทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ใช้อธิบายแรงดังกล่าวไม่สามารถแก้ปัญหาสำคัญสำคัญที่พบในการศึกษาจักรวาลวิทยาได้ ส่วนแนวคิดเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับโลกคู่ขนานก็คือ Inflation Multi-Universe ซึ่งเป็นแนวคิดที่พัฒนามาจากการศึกษาจักรวาลวิทยา หรือการศึกษาเกี่ยวกับการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพ อย่างไรก็ตามแนวคิดเกี่ยวกับโลกคู่ขนานและมิติที่ขดซ่อนตัวอยู่นั้นยังเป็นเพียงทฤษฎีซึ่งอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ซึ่งนักฟิสิกส์เองก็ไม่ได้สนใจว่าสิ่งเหล่านั้นจะมีจริงหรือไม่หากแต่เพียงสนใจการอธิบายธรรมชาติเท่านั้น
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว